ไม่ขวิดเหรอ
หืม
ไหนอ่ะ
มันจะไม่ขวิดเหรอ
ปิดแล้ว
เชื้อไข้หวัดนกตายหาเลยรถเบนซ์คันนั้น รถเบนซ์เหรอ
เบนดิ
ว้าวอุ้ยโอ้ดูดิ นกบิน
อุ้ยนกบิน แล้วมันจะไม่บินออกนอกรังเหรอ
บินดิ
เอาแล้วเขาจับเขาจับจับยังไงอะ
ทำกลับมาได้
ก็เคยเห็นไหมคะ
อู้บินเต็มเลยดูตา
ไม่เคยใช่ไหม
เหมือนอยู่ในไอ้นั่นเลยอะไดโนเสาร์
อืม Jurassic Park
Jurassic Park ดื้อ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 สั่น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 ตกตก
ไปนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตกมัน
พ่อหน้าจอแตกนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก
โอ
อ่ะกบ
้
bye bye ยีราฟก่อนค่ะ bye bye
bye bye
ทำไมยังไม่ไปก่อน
มันนี่มือไม่ไปกูเลย
ฮะ มันไม่มีมืออะลูก
นี่นี่อะไรเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย
มันไม่มีด้วย
มีเจ้ากระจอกเทศนี่อูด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 เร็ว
นี่ตัวอะไรเนี่ย
มาลูกมาฝั่งนี้อีกโก
อุ้ยพ่อจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
โอ้ยเจ๊เจ๊
เนี่ยตรงนี้ถ้าเคยเห็นตัวเนี้ยตัวตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นกกระจอกเทศ
มีเออ
นกกระจอกเทศตัวใหญ่เลยเห็นไหม
ขอดู
มีอูฐด้วย
ทำไมขนแม่แล้วนั้น
นี่ดู
ฮะขนอะไรอะ
เขาขนมันออกไปแล้วมั้ง
อุ้ย
อูดนอนตายไปนั้น
ดูอูฐดิ มันนอนนอนอยู่ ไหนอูฐตรงไหนอูฐตัวนั้นนะลูกที่มันเห็นคอยาวๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันไปไหนอะ
โอ้ผมข้ามไม้ไปไหนโอ้ผมข้ามไม้ไปไหนโอ
เฮ้ยตัวใหญ่มากอะ
้
ไหนอ่ะ
บินเล่นเลย
มันบินไปไหนวะ
หนู
เฮ้ย
อุ้ยนู่นนู่นนู่นนกตัวเบอเริ่มเลยเห็นไหม
บินมัน บินเหมือน Jurassic Park เลยนะ
เออ
ตัวสีขาวที่เกาะอยู่ตรงนู้นนะลูกที่เกาะอยู่บนหลังคานู้นน่ะ
อุ้ยตาโคตรแหลมอ่ะ
นกสีขาวตัวใหญ่เลย
ไหน
บนหลังคานั่นน่ะ
มีอูฐด้วย
สีขาวนู่นน่ะ
เขาจับมาจากไหนนี่ จับมาจากอินเดียนี่เลย
มีอูฐด้วยนะ อันนี้อูฐที่คอยาวเห็นไหมที่มันนอนอยู่ที่พื้นน่ะเห็นไหมเขาเรียกว่าอูฐไหนพูดสิอูฐ
ไหน
อูดอูด
ไหนตอนตอนที่อาบน้ำเหรอ
เออเขาเรียกว่าอูฐพูดสิ
อุ้ย
อูฐ
ตอนนั้นที่เป็นอาบน้ำเหรอ
อืมสกปรกเนาะตัวมันตัวมันติดว้านกบิน
ไป
นี่นี่นี่ก็นก
ไปต่อนะ ระวังนกลง
สีฟ้าสีขาวเนี่ยเกาะต้นไม้ใกล้ๆเรานี่นั่นน่ะ
มันกินอะไรอยู่อ่ะ
มันมันอยู่ที่รังกินไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่สนเลยนะ
ไหนขับไปก่อนเรื่อยๆอุ้ยอูฐอูฐมันยืนแล้ว
อุ้ยอูดอูด
ตัวใหญ่ไหม
อะไร
เออมันติดดินดูดิ
โอ
สก้ปรก
ย
อูดมันเป็นงี้มันไม่เห็นหนังเลย
เออ
ไม่ ไอ้นั้นไง มันไอ้นั้นขน
เหม็นจังเลยอ่ะ
อืม
ขนมันร่วง
เหม็นเหม็นขี้อ่ะ
อุ้ยมันเอ้ยมันลุกแล้วก็มันลุกแล้ว
มัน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 เหม็นจังเลยอ่ะเหม็น
ไปนะ
ไปตาเห็นไหมบอกแล้ว
ไหน สกปรกไปแล้ว
บ๊ายบายอูด
อันนี้นก นกฟลามิง
ไม่บายอูด
bye bye อูฐ
ไม่บายอูดเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่เหรอ
นี่แรดแรดแรด
ใช่
แจ๊กแป๊กแป๊ก
อุ้ยอุ้ยมันกำลังจะบินนก นก มันกำลังจะบินที่อยู่ตัวบนต้นไม้อะตัวนั้นน่ะนะ
เฮ้ยทำไมมันเกาะกันสองตัวอย่างนั้นนั่น
นั่นนั่นนั่น
มีสองตัวเลยหลังคา
อ่ามีหลายตัวเลยนะเฮ้ยตรงนี้เกาะอยู่อยู่บนต้นไม้เยอะเลยดูว้ายมันบินมันบิน
ไม่ไม่ออกไปอ่ะ
มันไม่ออกมันอยู่
โอ้แรดแรดแรด
เล่นเล่น
อุ้ยอุ้ยนี่นกอะไรนี่โคตรสวยเลยอะจอดก่อนจอดก่อนจอดจอดจอด
นี่สวยไหม
นกยูงนกยูง
ยูงโอ้โหสวยอะ
นกยูงกดดูที่หูหัวมันสิ หัวมันมีอะไรอยู่ที่ตรงที่ข้างหลังหัวตรงนี้มันด้วยอ่ะ
อุ้ย สีขาวชัดเลยอะแรดแรด
มีแต่ช่วย
ทำไม
ใช้กระจกเลย
ไม่มี
แรดมันขี้อะนะเอาแล้วจะไปยังไงเนี่ย
เล่นจี้อ่ะ
เดินอย่างช้าเลย
มันมีมีผมมันอะ
โอ้นกบินเต็มเลยอ่ะ
ไปกันนะไปกันนะ
อืม
อะไรเต็มเลย
เหมือนจูสิปาร์คไหมจ้า
เหมือนเลยแล้วจะไปยังไงนะ
เด้อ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 เลย
ระวังระวังระวัง ตัวหลายแสนนะเนี่ย
จริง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 ดีดีดี
เฮ้ยลงชนลงชน แล้วมันเดินอย่างเงี้ยทำไงเนี่ย
แล้วมารีนปาร์คเป็นไงไม่รู้
เป็นโลมาไง
เรามาโชว์เหรอ
เออ
มีไหมไม่ไม่ได้เข้าเหรอ
ไม่รู้
อยากเห็นมารีนปาร์ค
ไม่รู้ทำไมอันนี้ทำไมทำไม
โอ้แรดแรดแรดตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อตั้มอยู่ภูเก็ตไม่เคยมา ถ้าไปอยู่กรุงเทพก็จะพามาเที่ยวตรงนี้นะใช่ไหมเด็กอ่ะ
เขาจับมาได้ไงนี่เฮ้ยเดี๋ยวระวังระวังระวัง
เพราะแม่มันไม่เด็กกรุงเทพนี่นะ
ฮะ
แม่ไม่เด็กกรุงเทพลืมไป
มันมีผมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นเด็กอะประถมอะเขาจะพามาซาฟารีเวิลด์
อันนี้มันมีผมด้วย
เนี่ยสีขาว
ต้าเคยมาแล้วตอนเด็กกับปุ่นกับจี้ที่นี่แหละ แล้วก็ลงไปให้อาหาร
นี่มันมันมีผมมัน
เหรอ
ลงไปให้อาหารยีราฟ
อ่ะ นี่ไม่มีผมอ่ะ
ใช่มันมีผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ข้างหลัง
ตรงนี้แปลกว่ะ
แควกแควก
เอามามาดูฝั่งนี้นี่
เดี๋ยวเจ๊แก
เขาจับมาได้เหรอนี่
ไม่เขาก็เขาต้องซื้อมาเลี้ยงไง
ฝั่งนี้ก็มีโกะเยอะเลยดูดิ
โหแสดงว่าหลายล้านนะเนี่ย
หลายล้านเป็นพันล้านอะ
ของกบก็มีตรงนี้อ่ะ
อืม นี่ฝั่งนี้ก็มี
หมื่นล้านเลย
ดูยีราฟยังคะดูยีราฟยังคะ
ไหน
โอ้ยเอ้ย
มุม
ตัวอะไรนี่
ไม่เห็น
มี
อุ้ยตัวอย่างใหญ่อะคอโคตรยาว
สีขาวสวยเนาะ มีสีชมพูที่ตูดด้วย
มามาลาบูสโต๊ก
เนี่ยเห็นไหมมันนกมันอยู่แถวนี้เหรอถือว่า
มันมันมันดูอะไร
มันก็บินบ้านคนบ้างนะว่าไหม
มันดู
อืม
มันดูอม
เอาแล้วเขาถ้าเขาเลี้ยงมาแล้วมันบินไปไหนแล้วทำไงอะนั้นเขาไม่จับเหรอเขาก็ช่างมันเลยเหรอ
อืม อืมมันเยอะไง มันกลับมารังมันเนี่ย
อุ้ยมันมีนกไอ้นี้ด้วยนกธรรมดา นกธรรมดา
เปิดกระจกเอาไหมโกะ
อย่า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 เจ็บ
ถ้ามีอาหารมันก็ไปได้
เฮ้ยว้าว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 ขวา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 
มันก็ ยังไม่อยากไปกระจกอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเข้ามาตรงนี้มันกัดอ่ะ
มันไม่อุ้ยปากดูปากมันยาวดิ ปากมันยาวเนาะใช่ไหม
ใช่
ไหนมีตัวใหญ่ๆบ้างไหมเนี่ย
นู่นน่ะที่เกาะอยู่บนต้นไม้ก็เต็มเลยโบดูดิ
โอ้เข้ามามีแต่นก
สีขาวอ่ะ
อืมรู้สึกจะไปสัตว์ใหญ่นะ
สัตว์ตัวใหญ่นะ
อืม
หนูชอบไหมคะ
ค่ะ
พี่น้ำใสหน้ามาด้วยเนาะ เดี๋ยวไปเล่าให้พี่น้ำใสฟังนะ หนูจำไว้นะว่าหนูมาเห็นสัตว์กี่อย่างแล้วนะ อันนี้เห็นนกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นอูฐแล้วใช่ไหมคะ
อุ้ยนู่นนู่นนู่นมี
มาดูฝั่งนี้มา
เห็น
ยีราฟ
ดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้แล้ว
ม้าลาย
ยีราฟ ยีราฟ
หนูไปเล่าให้พี่น้ำใสฟังด้วยนะ พี่น้ำใสไม่ได้มา โอเคไหมคะ
อือฮึ
หนูต้องจำให้ได้นะ
โอ
อือ้ฮึ
อือหือ
ไม่มีนะหาตัวเลย
โอ้อุ้ยบนท้องฟ้าก็บินกันเยอะเลย
เออมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
ไหนมาดูฝั่งนี้ลูก
ยีราฟตัวเบลิ่มเล
ยีราฟเอาย้ายไปเร็วๆ
ย
ยีราฟ ยีราฟ โอ้โห
ยีราฟคอยาวหนูเห็นไหม
โคตรใหญ่เลย
มันไม่เห็นอ่ะ
นั่นไงยีราฟตัวเบิ่มเลยนั่นน่ะ
ไหนมันข้างๆพ่อเหรอ
นั่นไงลูกยีราฟคอยาวนั่นไง นั่นไง ตัวสีส้มอ่ะ
เห็นไหม
ไป
เห็นยังที่มันเดินอยู่อ่ะข้างในข้างในบ้านนั่นน่ะ เห็นยัง
มันไปไม่ได้เหรอ
อ่ายีราฟ.